เรื่องคดีลับท้ายหมู่บ้าน บ้านโคกสงบ ชื่อของมันช่างขัดแย้งกับความรู้สึกแรก ที่ครูแทนสัมผัสได้ เมื่อก้าวลงจากรถสองแถวคันสุดท้ายของวัน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาของจังหวัดทางภาคอีสานแห่งนี้ ดูภายนอกเหมือนภาพวาดชนบทในอุดมคติ ทุ่งนาสีเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา บ้านไม้ที่ตั้งอยู่ห่างๆกัน และรอยยิ้มของชาวบ้านที่ดูเหมือนจะเป็นมิตร แต่ภายใต้รอยยิ้มเหล่านั้น ครูแทนรู้สึกได้ถึงม่านหมอกบางๆของความระแวง และสายตาที่คอยจับจ้อง สายตาที่มองเขาในฐานะคนนอก ครูแทน ชายหนุ่มวัย 26 ปี เพิ่งได้รับการบรรจุเป็นครูครั้งแรกในชีวิต เขาเลือกโรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ เพราะอยากหนีความวุ่นวายในเมือง และเชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่จะนำความรู้ไปสู่เด็กๆ ในพื้นที่ห่างไกล แต่ดูเหมือนว่า บ้านโคกสงบจะมีความลับมากกว่าแค่ความห่างไกล วันแรกที่เขาเข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่ทรง ผู้ใหญ่บ้านร่างใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามและมีบารมีเหนือคนทั้งหมู่บ้าน เขาก็ได้ยินเรื่องราวของมะลิเป็นครั้งแรก อ๋อ นางมะลิน่ะเหรอ ผู้ใหญ่ทรงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขณะนั่งไขว่ห้างอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้าน มันหนีตามผู้บ่าวไปในเมืองเป็นเดือนแล้วล่ะครู อย่าไปใส่ใจเลย เด็กสมัยนี้มันใจแตก คำพูดของผู้ใหญ่บ้าน ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ครูแทนกลับรู้สึกทะหงิดทะหงิดในใจ เขาเห็นแววตาของชาวบ้านหลายคน วูบไหวเมื่อมีคนเอ่ยชื่อมะลิขึ้นมา และบทสนทนาต้องมักจะยิ่งเงียบลงอย่างกระทันหัน ราวกับชื่อของเธอเป็นสิ่งต้องห้าม โรงเรียนของครูแทนมีนักเรียนไม่ถึง 30 คน หนึ่งในนั้นคือ ไอ้ดื้อ เด็กชายผิวคล้ำตัวเล็กที่เรียนอยู่ชั้นป.3 ดื้อเป็นน้องชายแท้ๆของมะลิ เด็กน้อยที่เคยร่าเริง ปัดนี้กลับกลายเป็นคนเงียบขรึมและหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา สายตาของเขามักจะเหม่อลอยไปไกล และมักจะสะดุ้งตกใจเมื่อมีคนเรียกชื่อ ความผิดปกตินี้เอง คือจุดเริ่มต้นของคดีลับที่ครูแทนกำลังจะก้าวเข้าไปพัวพันโดยไม่รู้ตัว ครูแทนพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน เขาพักอยู่ในบ้านพักครูเก่าๆ ท้ายโรงเรียนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของมะลิและไอ้ดื้อมากนัก เขามักจะแวะเวียนไปหายายพริ้ง แม่ของเด็กทั้งสอง ซึ่งป่วยออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา ยามะลิมันเป็นเด็กดีครู ยายพริ้งพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง น้ำตาคลอเบ้า มันไม่เคยทิ้งแม่กับน้องไปไหนไกลๆหรอก มันไม่มีทางหนีตามใครไป โดยไม่บอกแม่สักคำ คำพูดของยายพริ้ง ยิ่งตอกย้ำความสงสัยของครูแทน เขาเริ่มสืบเรื่องนี้อย่างเงียบๆ เขาไปคุยกับยอด หนุ่มที่เคยเป็นแฟนของมะลิ ยอดมีท่าทีหัวเสีย และยืนยันว่ามะลิไม่มีทางนอกใจเขา และก่อนวันที่เธอจะหายตัวไป เธอยังพูดกับเขาอยู่เลยว่า มีเรื่องบางอย่างที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น มะลิมันบอกว่า ผู้ใหญ่ทรงเรียกมันไปคุยที่บ้าน แล้วพอกลับมามันก็เอาแต่ร้องไห้ บอกว่ากลัว กลัวจะไม่ได้เจอผมอีกแล้ว ยอดเล่าด้วยแววตาสับสนและเจ็บปวด ครูแทนเริ่มประติดประต่อเรื่องราว ผู้ใหญ่ทรงต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมะลิอย่างแน่นอน แต่ทำไม แล้วทำไม คนทั้งหมู่บ้านถึงพร้อมใจกันโกหก เขาพยายามจะคุยกับไอ้ดื้ออีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ถามตรงๆ แต่ชวนเด็กน้อยวาดรูปเล่น ดื้ออยากวาดรูปอะไรให้ครูดูหรอ ไอ้ดื้อหยิบสีเทียนขึ้นมาอย่างลังเล แล้วก็ค่อยๆวาดรูป รูปบ้าน รูปต้นไม้ และรูปคนรูปร่างใหญ่โตน่ากลัวคนหนึ่งกำลังลากผู้หญิงผมยาว มุ่งไปยังศาลเจ้าปู่ตาที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ครูแทนใจหายวาบ ศาลเจ้าปู่ตาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในยามวิกาล ว่ากันว่าเจ้าปู่ตาเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองหมู่บ้าน แต่ท่านก็เกลียดชังคนนอกและสิ่งสกปรก ภาพวาดของไอ้ดื้อคือเบาะแสชิ้นสำคัญที่ชี้ไปยังสถานที่เกิดเหตุ คืนนั้น ครูแทนตัดสินใจทำในสิ่งที่อันตรายที่สุด เขาจะลอบเข้าไปสำรวจศาลเจ้าปู่ตาในตอนกลางคืน เขารอจนดึกสงัด แล้วจึงค่อยๆย่องออกจากบ้านพักครู บรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านโคกสงบ นั้นเงียบเชียบและน่าขนลุกกว่าที่คิด มีแต่เสียงหรีดเรไร และเสียงลมพัดยอดไม้ที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ ครูแทนเดินลัดเลาะไปตามคันนา มุ่งหน้าไปยังป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าปู่ตา เมื่อไปถึง เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันเป็นความรู้สึกกดดันและเย็นเยียบจนน่าขนลุก ศาลไม้เก่าตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาราวกับมือของปีศาจ มีผ้าแพรเจ็ดสีผูกจนเต็มไปหมด และมีของเซ่นไหว้ที่แห้งเหี่ยววางอยู่เกลื่อนกลาด ครูแทนเปิดไฟฉายในมือส่องสำรวจไปรอบๆอย่างระมัดระวัง เขาเห็นร่องรอยการขุดดินใหม่ๆที่บริเวณหลังศาล ใจของเขาเต้นแรง หรือว่ายังไม่ทันที่เขาจะได้เข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน ครูแทนรีบดับไฟฉายแล้วหลบเข้าหลังพุ่มไม้ทันที เงาร่างของชายฉกรรจ์สองคนเดินเข้ามาในบริเวณศาล พวกเขาคือลูกน้องคนสนิทของผู้ใหญ่ทรง ตรวจดูให้ดี อย่าให้มีอะไรผิดปกติ เสียงหนึ่งดังขึ้น ผู้ใหญ่สั่งว่าถ้าเห็นไอ้ครูนั่นมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ ก็ให้สั่งสอนมันซะ มันจะกล้ามาเหรอ ที่นี่ขนาดหมายังไม่กล้าเข้ามาตอนกลางคืนเลย อีกเสียงตอบ ครูแทนนอนตัวแข็งทื่ออยู่หลังพุ่มไม้ เหงื่อการแตกพลัก เขารู้แล้วว่าที่นี่เป็นสถานที่อันตราย และเขาไม่ได้กำลังต่อสู้กับความเชื่องมงายของชาวบ้าน แต่เขากำลังต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปิดปีกความลับของตน เมื่อลูกน้องของผู้ใหญ่ทรงกลับไปแล้ว ครูแทนก็รีบออกจากที่ซ่อน แล้วตรงไปยังบริเวณที่ดินถูกขุดใหม่ทันที เขาใช้กิ่งไม้ค่อยๆคุ้ยเขี่ยดินออก และสิ่งที่เขาพบก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ มันคือเศษผ้าถุงลายดอก ลายเดียวกับที่ยายพริ้งบอกว่าเป็นผ้าถุงตัวโปรดที่มะลิใส่อยู่ในวันที่เธอหายตัวไป หลักฐานที่พบทำให้ครูแทนมั่นใจเกือบ100%ว่ามะลิถูกฆาตกรรม และนำศพมาฝังไว้ที่นี่ แต่เขาจะทำอะไรได้ เขาไม่มีพยาน ไม่มีอำนาจ หากเขาแจ้งตำรวจจากในหมู่บ้าน ก็คงไม่พ้นส่งข่าวไปให้ผู้ใหญ่ทรงรู้อยู่ดี ครูแทนกลับมาที่บ้านพักด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง แต่แล้วในคืนนั้นเอง ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆที่หน้าต่างของเขา เมื่อครูแทนเปิดม่านออกดู ก็พบกับร่างของชายชราคนหนึ่งยืนตัวสั่นอยู่ในความมืด เขาคือ หมอทำเท่า ชายแก่ที่ทำหน้าที่เป็นร่างทรงและผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ของหมู่บ้าน ครู ช่วยข้าด้วย หมอธรรมพูดเสียงสั่นเครือ และวิญญาณของนางมะลิมันไม่ยอมไปไหน มันตามหลอกหลอนข้าทุกคืน ข้านอนไม่หลับ ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว ครูแทนเชิญหมอธรรมเข้ามาในบ้าน ชายชราทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ร้องไห้ฟูมฟายราวกับเด็ก ข้าไม่ได้อยากทำ แต่ผู้ใหญ่ทรงมันบังคับข้า เขาบอกว่าถ้าข้าไม่ทำ เขาจะฆ่าข้ากับครอบครัว แล้วความลับดำมืดที่สุดของบ้านโคกสงบ ก็ถูกเปิดเผยออกมาจากปากของหมอธรรม ปีนั้น บ้านโคกสงบประสบภัยแล้งอย่างหนัก ติดต่อกันเป็นหลายเดือนจนพืชผลเสียหายทั้งหมด ชาวบ้านสิ้นหวังและหวาดกลัว ผู้ใหญ่ทรงที่เชื่อมั่นในความเชื่อโบราณอย่างฝังใจ ได้ไปเข้าทรงถามเจ้าปู่ตาผ่านร่างของหมอธรรม ซึ่งในความเป็นจริงคือการสมรู้ร่วมกัน และอ้างว่าเจ้าปู่ตาพิโรธที่คนในหมู่บ้านละเลยประเพณีเก่าแก่ ท่านต้องการของเซ่นไหว้ที่มีค่าที่สุด เพื่อเป็นการไถ่โทษและขอฝน ของเซ่นไหว้นั้นคือ หญิงสาวบริสุทธิ์ มะลิถูกเลือก เพราะครอบครัวของเธอยากจน และไม่มีปากไม่มีเสียง และที่สำคัญ เพราะเธอเคยปฏิเสธหลานชายของผู้ใหญ่ทรงอย่างไม่มีเยื่อใยทำให้ผู้ใหญ่ทรงผูกใจเจ็บมาตลอด ในคืนเดือนมืดคืนนั้น ผู้ใหญ่ทรงและลูกน้องได้ลากตัวมะลิไปยังศาลเจ้าปู่ตา พวกเขาบังคับให้หมอธรรมทำพิธีสังเวยมะลิให้กับเจ้าปู่ตา ก่อนที่จะลงมือฆาตกรรมเธออย่างโหดเหี้ยม และนำศพฝังไว้หลังศาลเพื่อเป็นการปิดปากตลอดกาล แล้วฝนก็ตกจริงๆ ในอีก3 วันต่อมา ชาวบ้านโง่ๆพวกนั้นก็เลยยิ่งเชื่อว่าเจ้าปู่ตามีจริง และการตายของมะลิคือสิ่งที่ถูกต้อง มีแต่ข้าที่มีแต่ฝันร้ายเห็นนางมะลิมายืนจ้องข้าด้วยสายตาอาฆาตทุกคืน ครูแทนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธและความสังเวช นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่มันคือความบ้าคลั่งของชุมชนที่ยอมแลกชีวิตของคนบริสุทธิ์คนหนึ่งกับความเชื่อที่งมงาย
ครูแทนรู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาแอบบันทึกเสียงคำสารภาพทั้งหมดของหมอธรรมไว้ ช้าตรู่วันต่อมา เขาหลอกชาวบ้านว่าจะเข้าไปในเมืองเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน แต่ความจริงคือ เขาเดินทางไปยังสถานีตำรวจของอำเภอที่อยู่ห่างออกไป เขามอบเทปบันทึกเสียง และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่สารวัตรสืบสวนผู้หนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความตรงฉิน การบุกเข้าจับกลุ่มเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเงียบเฉียบ ตำรวจจากนอกพื้นที่จำนวนมาก เขาปิดล้อมหมู่บ้านในตอนสายของวันนั้น ผู้ใหญ่ทรงและลูกน้องถูกจับกุมตัวโดยไม่ทันตั้งตัว พวกเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จนกระทั่งตำรวจนำกำลังเข้าขุดค้นบริเวณหลังศาลเจ้าปู่ตา และได้พบกับร่างที่ไร้วิญญาณของมะลิ หลักฐานมัดตัวจนดิ้นไม่หลุด ข่าวการฆาตกรรมเพื่อสังเวยเจ้าปู่ตา สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศ บ้านโคกสงบที่เคยเงียบเชียบ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยนักข่าวและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ความลับที่ถูกปกปิดไว้ด้วยความกลัวและความงมงาย ได้ถูกฉีกกระจากออกมาให้สังคมได้รับรู้ ผู้ใหญ่ทรงและพรรคพวก ถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนหมอธรรมก็ได้รับโทษในส่วนที่สมรู้ร่วมคิดไป บ้านโคกสงบไม่สงบอีกต่อไป รอยยิ้มที่เป็นมิตรหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ความเชื่อในเจ้าปู่ตาพังทลายลง เหลือเพียงความละอายใจ และความรู้สึกผิดบาปที่กัดกินจิตใจของชาวบ้านทุกคน ที่เคยนิ่งดูดายต่อการตายของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง ครูแทนยังคงสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งเดิม เขามองดูไอ้ดื้อที่ค่อยๆ กลับมาร่าเริงได้อีกครั้ง แต่เขารู้ดีว่า บาดแผลในใจของเด็กน้อย และของชาวบ้านทุกคนจะไม่มีวันจางหาย คดีลับท้ายหมู่บ้านได้ถูกปิดฉากลงแล้ว แต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นในใจกลางชุมชนแห่งนี้ คงต้องใช้เวลาอีกนานแสนนาน กว่าจะได้รับการเยียวยา